ก็คือว่ากันผู้ต่อผู้แก่พวกนี้เนี่ยพวกนี้น่ารักกันยูรูผู้ต่อใช่ยังไงผมมาคนนี้ก็ต่างกันมีานมา่บมีแต่นเดียวที่ทำได้เลยโอ้ผมไม่ได้ถามกันจ้ะวย

เขาจะว่าเหลือพาด้ยเขาเปู้เลือมา